คลิปย้ายโบสถ์เป็นตอนที่สาม วัดปากน้ำพังราด ตำบลพังราด อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ได้มีการจัดทำไปแล้วเป็นสองตอน ตอนหนึ่งตอนสอง ท่านพระครูวิโรจน์เมธาภรณ์ พระอาจารย์คีเป็นเจ้าวาด ได้เริ่มทำพิธีเคลื่อนย้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ขอเชิญชวนร่วมทำบุญได้ทุกวัน ตามเบอร์โทรหมายเลขติดต่อ ศูนย์ สาม แปด แปด หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สวัสดีค่ะช่างนาย
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าแหมวันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายเป็นคลิปที่สามเนาะ
ครับผม
จะรบกวนถามว่าวันนี้มีโปรแกรมยังไงบ้างคะ
วันนี้โปรแกรมกำลังจะเคลื่อนครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ มาทางก่อนทางก่อน ตั้งปีมันเหรอ
เฉพาะคานในหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาขึ้นเป็นอย่างสั่นวะ
คานที่ทำเพื่อรองรับน้ำหนักเจ็ดคานนี่ก็ใช้เวลา ก็คงจะน่าดูอีกคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ตอนที่ ย้ายข้ามถนน ก็คงจะ น่าติดตามพอสมควร วันนี้เป็นงานวันเกิดของ พระอาจารย์ ก็ มี โรงทาน มีคนมาร่วมงาน มากมาย อันนี้เราจะเห็นซุ้มประตู ที่ชินตา ตอนนี้ก็ได้เลยด้านข้างซุ้มประตูไปแล้ว ก็จะมีเบื้องหลัง มี ช่างเด็กๆอยู่ที่ใต้โบสถ์
นะครับขอกลับไปนอนด้านใน
ชุดนี้เราก็จะได้เห็นการเลื่อน
พี่น้องเวลานี้ต้องการ
การที่เลื่อนย้ายจริงๆจ้ะ
เงินอีกแปดร้อยบาทซื้อเก้าอี้
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้ว
ต้องการเก้าอี้ ถวายวัดนะครับใครจะบริจาคเชิญ นะ
ทีนี้โบสถ์กำลังเคลื่อน
ก็ขอเชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลย
ถ้าเราจับ ตาดูที่ลูกกลิ้งเราจะเห็นว่า
ทำบุญเรื่องบทก็บริจาคได้ตรงนี้ก็ได้
คานได้
หรือจะใส่บาตรที่คณะกรรมการเดินไปว่าไงจ้าคุณหนู
พื้นที่ของลูกกลิ้งมา
บริจาคเก้าอี้เออ อีกสองร้อยบาทเอาขาดอีกหกร้อยบาทนะครับ ค่าเก้าอี้อีกหกร้อยบาท ได้ช่องเดียว
ก็จะมี
นะครับขณะคุณสมบูรณ์ศรีรัตน์นะครับคุณ
ช่างคอย เลื่อนลูกกลิ้งคอยจับลูกกลิ้งมาต่อ
บุญเหลือ ทำบุญเลื่อนโบสถ์หนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยเก้าร้อยนะ อ่าอ่าตอนนี้เขาให้แล้วนะหกร้อยบาท เก้าอี้ครบแล้วนะแล้วคุณจัดกัน
คือบุญตาที่ได้เห็นนะเราได้เห็นโบสถ์ เลื่อนมา
เอาแล้วนะครับค่าเก้าอี้ครบแล้วนะครับพี่นะ
ตามลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งเหล็ก อย่างชัดเจน
ค่าเก้าอี้เราครบแล้ว นะครับค่าเก้าอี้ครบแล้วนะครับ ขออนุโมทนาด้วย ขออนุโมทนาด้วยนะครับ
ก็มันเป๊มาทั้งผีได้ปะ
เออชื่นใจ อันนี้อะไรอ่ะ เอาย้ายโบสถ์ใส่ซองที่เลยใส่ซองย้ายโบสถ์ ใครไม่มีรายชื่อบอกนะครับ วันนี้ผมตั้งใจมาประกาศโดยเฉพาะ
เพลงครับ ครับ
นะมาได้เลย ขยะสะอาด
ครับผม
ขยะสะอาด รู้แหละไม่ได้ขาดตัว นะมานั่งเลยนะครับ นะมานั่งเลย
อันอันนี้เป็นยังไง
พี่น้องต้องการจะให้ผมประกาศอะไรบอกนะครับ
เนี่ย
วันนี้ผมมาประกาศรายการนะครับ
โอ้ยนี่นะไม่โต๊ะนี่นะ
ว่าเป็นสถานีวิทยุสืบต่อไป ใครยังไม่ได้ประกาศบอกด้วยนะครับ นะใครยังไม่ได้ประกาศบอกด้วย นะใครยังไม่ได้ประกาศบอกด้วยนะครับ นะครับใครยังไม่ได้ประกาศบอกด้วย แล้วพี่น้องมาแล้ววันนี้ยังไม่ต้องวนกลับนะครับ เพราะยังไงก็ต้องมารับของแจกท่านพ่อ นะ นะ อ่าจดจดใส่ซองเลยใส่ซองเดี๋ยวถวายพระเลย ใส่ซองถวายพระเดี๋ยวใส่ซองถวายพระเออจะชื่นใจ ใส่ซองถวายพระเขียนเองได้ไหม เดี๋ยวถวายพระเลย น้ำแข็งใสนะครับผมก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันขาดนะครับยังไม่มีใครเอาน้ำมาให้ผมกินเลย <laughs> เออเพราะผมก็นะครับ นะก็วุ่นๆอยู่นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ก็ชื่อชื่อเครื่องอะไรคะช่าง
ที่ร้านหลวงพ่อ
ตัวนี้
ด้วยเอาน้ำมาให้
ปั๊มไฮดรอลิกครับ
ปั๊มไฮดรอลิก
นี่ก็ผมเป็นเด็กอนุบาลนะ
ครับผม
อันนี้อันนี้เป็นขนาดปกติหรือว่าเป็นขนาดใหญ่คะ
ขอบคุณนะ ไม่ไม่แย่งหลานนะ
ขนาดใหญ่ครับ
อ๋อ ขนาดใหญ่
ขอบคุณนะไม่แย่งหลานเออ
ใหญ่เล็กขึ้นอยู่กับอะไรคะ
นะครับ
ขึ้นอยู่กับมอเตอร์ครับ
อ๋อ ตัวนี้เนาะ
ครับตอนนี้หลวงพ่อ
ครับผม
ตัวดำ
ลงมาด้านล่างแล้วนะครับเนาะครับ เออสวัสดีครับคุณอาครับ
ปั๊มไฮดรอลิก อ่า อันนี้ก็เป็นตัวช่วยในการเคลื่อนย้าย
ผมกลับของพ่อ
ตัวแม่ปั๊ม
อ่า เป็นแม่ปั๊ม
ขอเชิญได้เลยนะครับมาเชิญได้เลย
ตรงนี้ทำอะไรคะ
โก้ครับ
นะครับมาเชิญได้เลย
อ๋อเตรียมที่จะดึงอีกกระบอกหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
เชิญนะครับพี่น้องที่มาแล้วก็ขอเรียนเชิญ
แต่ละกระบอกใช้เวลานานไหมคะ
มันก็
นะครับมาเชิญนะครับ
นานพอสมควรเหมือนกันครับ เพราะเปลี่ยนรางด้วยครับ
อ๋อ ต้องเปลี่ยนรางสับรางที่เด็กก็ทำกันอยู่ด้านหน้า
เชิญ
อ่า
นะครับ พี่น้องที่มาบริการแล้วใครยังไม่ได้ มีรายชื่อ
ต้องถ่ายไปด้วย
ก็บอกนะครับ
อ่า
เพราะเวลานี้ผมมาตั้งโต๊ะรับบริการ นะตั้งโต๊ะรับบริการนะครับ มาตั้งโต๊ะบริการ เชิญนะครับ
ลาเพลงแล้วเรา
ข้าวกับท่านพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะจะร่วมทำบุญกับท่านพ่อห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบา เดี๋ยวผมจะเอาบาตรตั้งไว้ตรงที่รับข้าวสาร
ตอนนี้กินพื้นที่ของด้ามค้อนสีฟ้าไปแล้ว
เตรียมได้เลยเตรียมเงินได้เลยบาตรก็เอานะครับสิบบาทผมก็เอานะครับเอาไปทำบุญกับท่านพ่อต่อ เนาะ นะครับทำบุญกับท่านพ่อต่อและท่านพ่อจะเอาไปทำอะไรอันนี้ก็แล้ววัตถุประสงค์ของท่านพ่อ นะครับเดี๋ยวผมขอก็ใช้เสียงตรงนี้เนาะนะครับเพื่อเดี๋ยวจะแจกบัตรคิวนะครับเออผมก็ลืมไปว่าจะไปลอย ผมก็ลืมนะครับ บางคนนะครับก็ไม่เคยเห็นผมนะครับบางคนก็เห็น เห็นบ้างนะครับเคยเห็นบ้างนะครับท่านพ่อนะครับนะ ท่านพ่อนะครับเนาะนะครับก็อยู่ที่นี่นะครับผมเป็นคน มากนะครับบางคนเรียกโอ้ลูกยายนี่
ตอนนี้เสาจะเกิน ด้ามค้อนเกินค้อนสีฟ้าไปแล้ว
ลูกตานี่ ไม่มีฮะลูก พ่อผมชื่อจรัญบอกก็เลยเออไหนจะบอกลูกตานี่ตาอะไรนะนี่จะเป็นนี่ใครครับนะ ลูกจรัญ
โอ้
แม่อภรนะครับหรือว่าคุณแม่ส่ง
กระบอกจำ
บางคนบอกเอ๊ะทำไมพูดเก่งจัง หรือพูดมากจังนะครับอ๋อผมเคยเป็นครูมาก่อนนะครับผมเป็นครูสอนช่างยนต์อยู่ที่มอชลบุรีมาก่อนนะครับก็เลยพูดมาก
กระบอกจำครับ หยุดเดินได้หยุดเดินได้
ตัวโบสถ์ยังอยู่ ประมาณช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นระยะทางไปได้ยาวพอสมควร จากจุดเริ่มต้นของโบสถ์ เราจะเห็นซุ้ม ซุ้มเข้าตัวโบสถ์ เป็นซุ้มรั้วเข้าโบสถ์ ในช่วงต้น จะมีแนวที่โบสถ์เคลื่อนย้ายใน ระยะ แรก ซึ่งเป็นคลิปที่หนึ่งตัวโบสถ์จะตั้งอยู่ที่กองดินด้านหลังที่เรามองเห็นอยู่ และในคลิปที่สองตัวโบสถ์จากด้านหลังก็ได้เคลื่อนย้ายมาอยู่ณตำแหน่ง จุดด้านหน้านี้ จนถึง คลิปนี้เป็นคลิปที่สาม ซึ่งเราจะเห็นระยะทาง และทิศทางที่โบสถ์เคลื่อนย้ายนั้น ไปได้ไกลมาก โดยที่โบสถ์ และพระพุทธรูปในโบสถ์ ยังอยู่เรียบร้อย ขณะที่มีการเคลื่อนย้ายเราจะเห็น มีช่างส่วนหนึ่งที่ทำงานอยู่ใต้โบสถ์
นักอยู่
ปลาตัวนี้ สูงกว่าปลานี่
ไปไป
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ตอนนี้ได้เคลื่อนย้ายมาจนถึง เปลือกไม้ ที่เราได้วางเอาไว้ กลืนกินท่อนเหล็กที่มีเปลือกไม้วางอยู่ อันนี้เป็นตัวอะไรอะหนู
อันนี้ไม่แรงครับ
ไม่แรงยกช่วยยกขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เพื่อนครับ อืมข้างหลังตก ดี
ขึ้นข้างไหนอีกครับ ตอนนี้ขึ้นยัง
ยังครับปะ
ตั้งไม่แรงไว้ ตีข้ามกันเลย
เดี๋ยวตัวนี้มีอีกตัวนึง แบบนี้แหละ ว่าไม่มันอ่อน ครับไปกัน เดี๋ยวไอ้ก็เลยจะสั่งตัวนี้
แม่แม่แม่
ที่ส่งเร็วแต่ว่า รอบ่ทันเลย ดูด้วย
อันนี้เป็นการถ่ายจาก ด้านหลัง ถ่ายจากด้านหลังเราจะเห็นการ เลื่อนไป ได้อย่างชัดเจน แต่ละจุด ก็จะมีเด็ก มีช่าง ช่างเด็กๆคอยเคลื่อนย้ายลูกกลิ้งตาม
มาเลยมาเลยไปพร้อมแล้ว
อันนี้กำลังดึงใช่ไหมคะช่าง
ดึงดึงดึง
อ๋อ
ยิงบ่
ยังอ่ะ ของมึงบอก มึงได้มึงขอต่อบอก ตัวได้ตัวห้องมันบอก
เมื่อกี้ดึงได้แค่ไหนคะเนี่ย
ยังไม่กระดูกดีรางมันไหลก่อนประมาณ
ยัง
สองนิ้ว
ประมาณสองนิ้ว
ครับผม
จากระยะทางที่เห็นคาดว่า สามถึงห้า วัน ก็น่าจะเข้าสู่ พื้นที่ ที่ได้เตรียมไว้ นี่ก็มีการตอกเสาเข็ม รองรับ จะเห็นมีการใช้กระบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สลิง กระบอก กระบอกดึงทั้งหมด แปด ตัว